ครับ ก็มาเจอกันอีกครานะครับ อีกสององค์ สององค์นี่เป็นสององค์ในหนึ่งพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์อะไรครับ ไปเลยครับ ไปกันเลยไม่ต้องยืดเยื้อเยินเยอะให้เสียเวลานะครับ ดูกันนะครับว่าพิมพ์อะไร ผมจะให้ท่านดูข้างบนนี่นะครับ ยอดเกตเลยนะครับ ยอดเกตเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ตรีศูลครับ เรียกตรีศูลนะครับ ตรีศูล นี่นะครับ พิมพ์นี้ ถ้าท่านดูเป็นยอดเกตนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนี่นะครับ ทำไปนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เอาเลยนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลย นี่ ที่ผมบอกแล้วดูยอดเกตนะครับ นี่ นี่คือพิมพ์ตรีศูลนะครับ นี่ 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 ท่านเคยเห็นไหม มีใครเคยเสนอหรือเปล่า มีแต่ ช.ชวนชมนะครับ มานำมาเสนอ เป็นความรู้ให้ท่านทราบครับ นี่ หน้าตาก็แบบนี้นะครับ มีรูจมูกสองรูด้วย เห็นไหมครับเนี่ย นี่หาว่าผมโกหก โกห้า โกหกก็หกสี่เอี่ยวเลย กินรอบวง นี่ ท่านดูนะครับเนี่ย ข้างบนยอดเนี่ย ดูรอย ดูรอยขีดรอยข่วนนะ รอยปาดรอยอะไรเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย ตาผมมองมาถึงโน่น อันนี้พิมพ์ตรีศูลนะครับเนี่ย ดูยอดเกตนะ นี่ ดูที่ปลายเกตมีสามแฉกนะ ปลายเกตแล้วก็ซ้ายขวานะเป็นขีดสองขีด ปลายเกตขีดหนึ่งเป็นสาม เรียกตรีศูล ตรีเป็นภาษาเปล่าไม่รู้นะ ศูนย์แปลว่าอะไรไม่รู้ ศูนย์ไปศูนย์สิ้น หรือว่าศูนย์ยังไงไม่รู้ <laughs> นี่นะ แสงศูนย์ ศูนย์มีหลายศูนย์นะ นี่ดูด้านหลังนะครับ นี่ ดูรอยปาด รอยขีด รอยข่วนนะ นี่นะ ปกติ นี่ ให้ท่านดูด้านหลังก่อนนะ เดี๋ยวไปดูด้านข้าง ว่าจะมีรอยปาดไหม เอาเลยละ นี่โผล่มาก็เห็นเลย โผล่มาปุ๊บเจอรอย <laughs> ปาด รอยขีด รอยข่วนเลย เห็นไหมน่ะ ดู โอ้โห นี่ นี่นะ เอกลักษณ์ให้ท่านต้องรู้นะ ของเก๊ก็มีนะ แต่ดูด้วยว่ามันปาดนี่ รอยปาดนี่เป็นรอยปาด แบบว่า เล็กใหญ่คืออะไรเหมือนรอยตะไบอ่ะมีเล็กมีใหญ่ยังไงอะไรยังไงท่านต้องจำไว้ เป็นความรู้ว่ารอยปาดลึกแค่ไหนตื้นแค่ไหนต้องจำไว้ นะครับ รอยปาดใหญ่รอยปาดเล็กรอยปาดเขาปาดยังไงปาดขึ้นปาดลงปาดยาวปาดขวาง นะครับ หลักการจำหลักการดูก็ ไม่มีอะไรมากนี่ ลึกรอยลึกนะครับเนี่ยนะ เห็นไหมครับเล็กลึกนะรอยปาดรอยขีดรอยข่วนบางทีก็ลึกบางทีก็ ตื้นมันเอาแน่ไม่ได้ครับ เนี่ย ข้างนี้นะเอาข้างนี้นี่นี่นี่รอยปาดเห็นไหมปาดลงมาอีกเนี่ยปาดเฉียงขึ้นอีกนะเห็นไหม ข้างล่างปาดเฉียงขึ้นนั่นปาดลงมาอีกนะรู้ว่าสารพัด <laughs> ดูเลยเนี่ยสารพัดสารเพหมด รอยปาดนะดูไหมเห็นไหมครับเนี่ย เต็มหมด ของเก๊ก็มีนะแต่ท่านต้องดูให้ดีว่าเก๊กับจริงเป็นยังไงท่านต้องศึกษาบ่อย นี่ นี่นี่รอยนั่นอยู่ด้านล่างนะเราจุกนะไม่ใช่จุกนะอย่าไปเรียกเดือยนะเรียกเดือยอายก็ตายหาเลย <laughs> โทษทีที่พูดคำหยาบ ก็ไม่หยาบแล้วพูดบนบ้านนี่นะครับใต้ฐาน ผมก็พูดบนบ้านผมว่าชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง จนก็จนบ้านยังต้องเช่าข้าวต้องซื้ออยู่เลย นี่ ไม่เชื่อถามให้ดูก็ได้ ผมชมพูดจริงว่า นี่นะครับ แต่ผมดูไวไปว่าก็ไม่ไวนะเนี่ยท่านก็เห็นแล้วว่า มีรอยขีดรอยปาดเลยเนี่ยปาดลงอันนี้ปาดขึ้นเนี่ยเห็นไหม ผมก็พูดไปตามเนี่ยไม่พูดนอกเรื่องนอกราวเลย นี่เถอะ เนี่ยตรีศูลนะดูแบบนี้นะดูยอดเลย ดูปลายเกตเลยนี่เป็นอย่างนี้ตรีศูลนะ จำไว้นะครับเอาดูองค์ต่อไป องค์นี้หน้าตาก็พอได้นะแต่อีกองค์ก็หน้าตาไม่ค่อยสวย นี่ตรีศูลนะดูยอดเลยนี่เหมือนกันเป๊ะ เห็นไหม พิมพ์เดียวกันนะครับเนี่ยเห็นว่าเหมือนกันเป๊ะเลยตรีศูล แต่องค์นี้มีหน้ามีตาในสังคมหน่อยเดียวไม่มาก นี่นะเดี๋ยวนะครับ ผมให้ดูไป ถ้าผมไปไวท่านไปขอดูใหม่ดูใหม่ดูกลับได้นะจะดูกี่ตลบก็ได้วันนึงอ่ะแต่จำไม่ได้ ไม่ต้องกลัวผมไปเร็วไปเร็วท่านกลับมาให้ช้าได้ โอเคนะครับนี่ เหมือนกันวิมนี่ตรีศูลเนี่ยดูยอดนี่ ยอดเกตนี่ ข้างขวามือเราจะยาว ข้างซ้ายมือเราจะสั้นกว่าเขากลางๆนั่นคือยอดเกตเป็นตีเป็นสาม เรียกตรีศูลอาจารย์พิทักษ์บุญญาโอภาสยุคท่านเป็นอาจารย์สอนเด็กรุ่นลูกยันรุ่นพ่อ ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ อาจารย์พิทักษ์บุญญาโอภาสท่านเป็นคนตั้งให้ผมว่าเป็นคนพบพิมพ์เองแน่ คุยซะเลย <laughs> พระชมพบเยอะแต่พระชมไม่อยากพูด นี่ ดูนะ เส้นตรงเส้นติวอะไรก็มีนี่นี่นี่ ข้างแขนนี่ ดูแขนนะเอาให้ดูแขนอีกทีแขนนี่เป็นเหลี่ยมนะ นี่ข้างแขนนี่เห็นไหมท่านเป็นเหลี่ยมไม่กลมนะแต่มองตรงนี้แขนกลมละนี่นะ เห็นไหมนี่ แล้วที่เนี่ย หูข้างซ้ายของพระเนี่ยคมนะ ทุกองค์ ทุกพิมพ์ แล้วก็ที่คอนี่มีเส้นพระสอนะ ไม่ใช่ไม่มี <laughs> นี่แล้วที่ปลายเนี่ยตอนนั้นปลายมือเนี่ยจะมีเส้นนะ แต่ไม่ทุกองค์ไปไม่รับประกันทุกองค์ไปนะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องมีทุกองค์นะแต่ส่วนมากมี ปลายมือเนี่ยจะมีเส้นลงมาเห็นไหมนะ เห็นไหม แต่ไม่รับประกันว่ามีทุกองค์นะแต่ส่วนมากมีตรงชัดๆนะ นี่นะครับตรีศูลนะครับ ท่านอย่าลืมนะท่านจำไว้นะ จำไม่แม่นเนอะโอ้ไม่ยากหรอกใครมาใครบอกโอ้มีหลายพิมพ์ไม่จำไม่ยากกับท่านสนใจอ่ะถ้าท่านไม่สนใจจำยากหน่อย นี่รอยตัดก็มีครบแหละ ทุกอย่างครบหมดชัดเจน ชัดเจนตรงจริง แจ่มแจ้งแดงแจ๋นี่ อย่างเงี้ยแท้ไหมครับผ้า แท้นะแต่คนไม่เป็นก็อาจจะดูไม่นานหน่อยคนเป็นดูป้าเดียวก็แท้นี่ ดีไหมรอยอะไรแต่รอยอะไรมีเยอะแยะ นี่ ยันเนี่ยสามตัวนี่ก็จำให้หมดให้หมดเลยให้แม่นเลย หลับตาเห็นลืมตาเห็นนะ การเล่นผ้า แล้วต้องมีหลายพิมพ์ด้วยไม่ใช่มีพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งแล้วพิมพ์หนึ่งต้องมีหลายองค์ด้วยไม่ใช่มีพิมพ์ละองค์ละองค์ไม่ได้เรื่องหรอกครับ ต้องมีพิมพ์ละหลายๆองค์ 3-4 องค์ขึ้นไปนั่น2 องค์ขึ้นไปจึงดี ผมที่มีมัน10-20 พิมพ์มาองค์เดียวอะ <laughs> ถึงจะรู้จริง ไปดูองค์เดียวรู้ไม่จริงหรอกรู้ไม่หมด ตามไม่ได้ เนี่ยมีหลายองค์อ่ะพิมพ์เดียวเนี่ยมีหลายองค์เราตามได้อยากจะรู้ตรงไหนมันเหมือนกันไหมอะไรไหมเราก็เอาออกมาเทียบได้เลย เทียบได้ดูได้อะไรได้มันเหมือนมีองค์เดียวจะไปหาเทียบที่ไหนอ่ะเราก็ต้องซื้อไว้หลายองค์พิมพ์เดียวไปเลย ซื้อไว้สัก3 องค์ยังดีไว้ฝึก ให้ไว้เปรียบเทียบศึกษานะ ผมก็บอกแค่นี้ ดูไม่ยากแล้วก็ศึกษาไม่ยาก การจะศึกษา มันต้องมีข้อเปรียบเทียบมันต้องมีข้อโต้แย้ง พูดในสิ่งที่เป็นความจริงในสิ่งที่เห็นนี่แหละไม่เคยพูดนอกเรื่อง ช.ชวนชมไม่พูดนอกเรื่องไม่เอา พูดที่เห็นเลยมีพระอยู่ในมือเนี่ยไม่นั่งเทียนไม่ยืนเทียนเขียนนี่นะ <laughs> เอ้ยพูดไม่ใช่เขียน ไม่นั่งเทียนไม่ยืนเทียนพูดนะพูดเรื่องจริงๆทั้งนั้น เนี่ย เห็นไหมครับนี่นะครับตรีศูลนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อย่าลืมนะครับตรีศูล เป็นแบบนี้ นี่ ดูยอดเลยตรีศูลดูที่ยอดเลย ยอดดอยเลย <laughs> นี่ตรีศูลนะ อย่างนี้เลยตรีศูล แน่แน่มือสั่นอีก สั่นสู้แล้วไม่สั่นไม่สู้ นี่ นี่ โอเคนะครับ ชัดเจน ถูกต้อง ตรงจริงขอบคุณครับที่ท่านเข้ามาชม